ไปงานแต่งแฟนเก่า นัท นิสามณีไปงานแต่งแฟนเก่าพี่ยี่สิบหรือพี่ต่อพร้อมแชร์โมเมนต์ดีๆมีมิตรภาพที่งดงามให้กันคนชมความ strong วอนขออย่าคิดแทนอย่าเลิกแล้วยังดีต่อกัน ไปร่วมยินดีในงานแต่งของแฟนเก่าพี่ยี่สิบหรือพี่ต่องานนี้ยูทูบเบอร์คนดังนัท นิสามณีก็ได้แชร์ภาพบรรยากาศแห่งความสุขในงานมาให้แฟนๆได้ติดตามกันพร้อมโพสต์คำยินดีถึงคู่บ่าวสาวว่าดีใจกับพี่ต่อและพี่กุ๊กไก่มากๆนะคะขอบคุณที่เชิญให้นัทได้ไปร่วมงานในวันสำคัญของพี่ๆทั้งสองด้วยเดี๋ยวจะตามรอยแต่งงานบ้างอีก เรียกว่าแม้จะแยกทางกันไปแล้วแต่ก็ยังคงมีมิตรภาพดีๆที่งดงามให้แก่กันโดยล่าสุด หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นัท นิสามณีก็ได้ลงคลิปโมเมนต์ไปร่วมงานแต่งพี่ต่อพร้อมข้อความว่าการไปงานแต่งครั้งนี้เปิดโลกมากๆอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าแค่เราคิดดีหวังดีต่อกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแฟนคนรักพี่น้องมันดีเสมอจริงๆขณะเดียวกันในโซเชียลก็มีคนแชร์ภาพที่นัท นิสามณีไปงานแต่งแฟนเก่าพร้อมชมในความ strong แต่อีกด้านก็โต้ว่าไม่อยากให้มองแบบนั้นเพราะทั้งคู่ต่างก็ move on ไปแล้วและจบด้วยดีควรโฟกัสที่ความน่ายินดีในวันมงคลของบ่าวสาวมากกว่าขณะที่เจ้าตัวพี่นัทก็ได้คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ปิดประเด็นดราม่าด้วยว่านัทและพี่ต่อมีความสุขมากทั้งสองคู่ไม่อยากให้คิดแทนว่าเข้มแข็งหรือใดๆ blah blah เลิกกันแล้วยังยินดีต่อกัน มีความสุขกันได้นะ